อ่ะมาเบิ่งใต้ล่างเฮียนครับสมัยแต่ก่อนมีหยังแหน่ที่ต้องมีนะครับนี่ อันนี้ผมจำชื่อบ่ได้แล้วแต่รู้แต่ว่าเพิ่นเอาไว้ถ้าไอ้ไอ้ก่อได้นะไอ้ยามเฮ็ดเคี้ยวหูกไหมจำชื่อบ่ได้ละนะครับไอ้ตัวนี้นะจักเพิ่นเอิ้นอีหยังดอกเนาะจำชื่อบ่ได้แล้วแต่อันนี้ยังพอจำได้ครับฟืมฟืมครับฟืมสวัสดีครับผมมื้อนี้อ่ะมาวัดนะครับ มาทำบุญเนาะนะครับให้เบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรีวิวบ้านโบราณนะครับ ถ้าผู้ใดคนรุ่นใหม่ๆอาจจะหาเบิ่งยากนะครับ เป็นบ้านที่หาเบิ่งยากมากๆ อันนี้คือบ้านโบราณของชุมชนอ่ะบ้านเจียงหรือว่าอีสานแต่ดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผมว่ามันเป็นหน้าตาจั่งใดเนาะมีอุปกรณ์ของใช้อ่าโบราณเกี่ยวกับการทอผ้าก็มีนะครับ เอาไว้ให้เบิ่งเนาะผู้ใดบ่เคยเบิ่งเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับผมไปเดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งครับผมนี่ครับ อันนี้เพิ่นจำลองไว้นะครับ อยู่วัดบ้านเจียงนะครับ หรือว่าวัดโพเย็นนะครับตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับให้เบิ่งวิวรอบนอกของวัดก่อนนะครับมื้อนี้วันพระครับคนก็มาวัดหลายนะครับเอาต่อครับเอามาเบิ่งนะครับอ่ะอันดับแรกเลยครับย่างมานี่เห็นเลยครับต้นมะขามใหญ่อู้นนะครับ สูงของเล่นดั้งเดิมครับพี่โอโลนซ้ากับบ้านผมเอิ้นอ่าหรือว่าคนไทยเขาเรียกชิงช้านะครับ นี่ครับใครบ่เคยเห็นครับหาดูยากนะครับ แต่ว่าชิงช้ายังหรือว่าโอโลนซ้านี่ยังอ่าภาษาอีสานเนี่ยเอิ้นโอโลนซ้านะครับก็ยังพอหาเบิ่งได้นะครับ ตามคาเฟ่ก็ยังพอมีอยู่นะครับทุกมื้อนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งครับว่าบ้านโบราณเป็นจั่งใดนะครับนี่หัวกันไดอันนี้เพิ่นก็ประยุกต์เป็นยุคปลายๆแหน่จักหน่อยเนาะสิบ่ได้เป็นอ่าไม้ลำเดียวคือจั่งสมัยแต่ก่อนนะครับ เป็นบ่ได้เป็นไม้ที่เป็นไม้ไผ่นี่นะครับไปเอาขึ้นไปเบิ่งครับ นี่ครับพื้นนี่เป็นแบบนี้อีหลีเลยครับเนี่ยบ้านสมัยแต่ก่อนนะครับ คือแบบว่าบ่มีบ่มีแป้นอีหยังเนาะคันแป้นก็สิเป็นแบบแบบฟากจังซี่นะครับนี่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 ครับนี่คือแบบดั้งเดิมเลยเด้นี่ฝาเฮียนก็เป็นแบบนี้อีหลีครับนี่เบิ่งนี่ครับมุงหญ้าคาครับ อันนี้คือเพิ่นจำลองให้เบิ่งเนาะเด็กน้อยรุ่นใหม่ๆหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆอาจจะหาดูยากแล้วนะครับบ่บ่เห็นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ บ้านหนึ่งหลังของอีสานบ้านนอกเขาสมัยแต่ก่อนนะครับลูกหลานมานำนะครับ <laughs> โอลนซ่าครับผมนะเห็นปะโยนเลย เออจับดีๆระวังตก นี่นะครับ ตัดภาพมาเข้ามา น่าจะเป็นเหมือนห้องครัวครับนี่ อ่าเพิ่นเฮ็ดจำลองไว้ว่าห้องครัวนะครับเอาแล้วเรามาเบิ่งครับว่า ครัวโบราณมีหยังแหน่นะครับ ผมก็จักสิจำได้เบิดซุอย่างบ่นะครับเนาะอันนี้ ลมมาแฮงนะครับมันก็ห่างหมดละ อันนี้กระด้งครับ แต่อันนี้เป็นกระด้งน้อยไว้สำหรับพวกฟัดข้าวสมัยแต่โบราณนะครับ เนาะ นี่ผ่านมา มีครกนะครับ อันนี้ก็สิเป็นกระบวยห้างนะครับเพิ่นเอายัดใส่นำกันไว้ นี่ครับ มีครกนะครับ ครกก็เป็นครกไม้แบบทำมือเลยนะครับนี่เห็นไหม รายละเอียดนะครับ ไหน้อยนะครับ มีไซส์นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้เพิ่นก็จำลองมาให้มันเป็นน้อยลงนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับในครัวในหยังก็สิเป็นมีอุปกรณ์การทำมาหากินครับนี่ว่ามีแห นี่ครับสมัยแต่ก่อนนี่เป็นแบบที่ดีนี่ครับนี่นี่นี่ โอ่งดินเผานะครับ นี่แต่อันนี้เพิ่นก็บ่ได้เติมน้ำไว้แล้วนะครับสิเป็นแบบนี้ครับนี่แล้ว สิต้องเอาเฟียงมาห้องดากแบบนี้ครับนี่ หนึ่งบ่ให้มันเดียงสองก็สิอาจสิช่วยเก็บความเย็น ก็บ่แน่ใจคือกันนะครับแต่มันเป็นภูมิปัญญาของอีสานนะครับ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ อันนี้ อีสานเอิ้นกะกะตาครับ เนาะ อันนี้ก็สิเป็นเหยือกโบราณครับผมก็บ่เคยเห็นกันเด้อนี่ แต่ว่า ก็คือว่า นี่ของครับผม มีหลายแนวครับเข้ามาในครัวอุ่นไหนะครับ ไงไง อ่าอันนี้ก็สิเป็นเบียนผ้าขาวนะครับไป นี่ บ้านผมเอิ้นกระเบียนนะครับกระเบียนทรายเขาครับนี่นี่เฮ็ดจากไม้ แผ่นเดียวเนี่ยครับเนี่ยเบิ่งครับภูมิปัญญาท้องถิ่น เนี่ยก็สิมีมวยนะครับ นี่ครับ เนาะ โอ้ มีแต่ของหาเบิ่งยากๆเลยครับ นะครับ กระด้ง ตรงนี้นะครับแต่ละบ้านตรงนี้เป็นบ้านโบราณแต่ก่อนนี่ครับอันนี้ก็จะเป็น เตานะครับเตาดังไฟนี่ครับพื้นที่ไว้แต่ดังไฟทั้งเงี้ยเพิ่นก็สิเอา ไม้ให้เป็นกรอบแล้วก็มีขี้ดินนะครับนี่นี่เพิ่นเอิ้นก้อนเสาครับนี่ นี่ครับ ตามที่ผมจำได้ผมเคยใส่นะ นี่สามก้อนเสาครับที่เพิ่นเอิ้นเนาะ อ่ามีอย่างเนี้ยนะครับ ที่สิพอจำได้นะครับอันนี้ก็เป็นกระตาเป็นกระด้งคือเก่าครับ ฝาที่เป็นแบบนี้นี่แล้วก็มาตอกมัดเอาครับนี่เห็นไหม ตอกมัดเอาครับ เก่ากว่านี้ที่ผมเกิดทันก็จะเป็นไม้ไอเป็นฝาแอมตองนะครับ เอาใบตองมามาแอมแต่นี่หลังนี้เดี๋ยวเรามารีวิวนี่เพิ่นใส่ไม้ไผ่นะครับนี่ครับระเบียงบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ บ้านนอกเขา นี่ครับไฮไลท์ทุก บางบ้านนะครับตรงนี้นะครับนี่ไว้แต่ตำเขาโคกมองครับ บ้านผมเอิ้นโคกมองครับ นี่อีสาน สูงประมาณนี้แหละครับบันไดประมาณสามขั้นสี่ขั้นนะครับบ้านโบราณ มามาเบิ่งใต้ล่างเฮียนครับสมัยแต่ก่อนมีอย่างแหน่ที่ต้องมีนะครับนี่อันนี้ผม จำชื่อบ่ได้แล้วแต่รู้แต่ว่าเพิ่นเอาไว้ถ้าไอ้ ไอ้ก่อได้นะไอ้ ย้ำเห็ดเคี้ยวหูกไหม จำซื้อไม่ได้ละนะครับไอ้ตัวนี้ นะ จักเพิ่นเอิ้นอีหยังหรอเนาะ จำซื้อไม่ได้แล้วแต่นี่ยังพอจำได้ครับฟื้ม ฟื้มครับฟื้ม ฟื้มตำตำหูกนะครับ อ่ะ อันนี้ห้างแล้ว อันนี้น่าจะเป็น อ่าอีหยังอ่ะ ตัวอันปันหลอดตันปันได้ไหม จำไม่ได้คือกันครับโดนแล้ว <laughs> เอาเอาเอาซ้ำที่จำได้ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นกี้ครับนะของแม่บ้านนะครับของแม่บ้านเนี่ยต้องมีนะครับแต่ละบ้านเนี่ย ที่ผมเห็นสมัยแต่ก่อนเนี่ยคือแบบว่า คนอีสานเนี่ยต้องมีนะครับ ต้องมีเนี่ยครับกี้เป็นโครงสร้างของ เครื่องทอผ้านะครับนะ ที่เขาสิต้องประกอบ ชุดนี้นะครับใส่ชุดฟื้มชุดเนี่ยครับเอิ้นเอิ้น ชุดใส่กันนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นตัวอ่าอ่าอีกตัวนึงครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอิ่วนะถ้าผมจำไม่ผิดอิ่วบักนุ่น นะครับนี่นะก็จะปั้น ปั้นบักนุ่นนะครับ อ่ะ จำจำไม่ผิดนะผม จำผิดถึงในพี่น้องคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเนี่ย นะ อ่ะอันนี้เกือบเบิดแล้วครับนี่ นี่นะ เคยใส่อยู่ครับ อ่ะ ให้ท้ายครับว่าแม่นอย่างนะเดี๋ยวผมวางไว้ก่อน แอกครับอันนี้คือแอกไว้ถ้า คล้องคอควายนะครับเวลาไถนะเนาะนี่ที่ผมจำได้และได้สัมผัสนะ หาเบิ้งยากนะครับหาเบิ้งยากแล้วตัวมือนี่ นี่เดี๋ยวให้เบิ้งโครงสร้างของกีครับก็สิเป็นไม้ตอกขึ้นเทศให้มันเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับให้มันมีหม่องดึงหม่องขึง เชือกนะครับ นี่ นะ นี่ก็สิเป็นหม่องไว้แต่ใส่ไอ้ตัวนี้ครับฟื้มที่เวลาเพิ่นเพิ่นทอเสร็จแล้วเพิ่นก็สิ ไว้แต่ม้วนม้วนม้วนผ้านะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอักบ่เนาะ จำบ่ผิดนี่อักครับไว้แต่ก้อได้คือกันครับไว้แต่ก้อได้ ก็ห่างแน่แล้วนะครับผมพอดีมาเห็นนะครับมาเห็นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้หลายปีแล้วมันก็เลย ชำรุดผุพังไปเบิดแล้วนะครับจะเป็นโบราณนะครับ หาเป็นของหาดูยากนะครับสมัยนี้หาเบิ่งบ่ได้แล้วนะครับ อ่า มีประมาณนี้ครับนี่ครับเบื้องใต้ถุนบ้านก็สิจังซี่ โครงสร้างที่เป็นไม้ไผ่เกือบทั้งหมดนะครับ สิมีไม้ต้นที่เป็นไม้แข็งแน่ก็สิเป็น พวกเสากับพวกเครื่องคานรองรับนะครับนี่ครับให้มาเบิ่งใกล้ๆผมมองที่ให้เบิ่งนึง ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนี่ เป็นสี่ลีครับนี่สมัยก่อนมีงานบุญหรือว่า ยามสีตำเขาโป่งนี่ต้องรอคิวกันนะครับเนี่ยมีหมู่บ้านหนึ่งนะมีอยู่มัน สองถึงสามอันนะครับเนี่ย <laughs> โคกกะทิเฮ็ดจากต้นไม้ต้นนี้ไง คันนี่คันนี่เป็นไม้ต้นเดียวเลยนะครับนี่มาเหลานะครับ อ่าแล้วก็มาเจาะนะครับเจาะเฮ็ดหม่องใส่สากอันนี้สากกระพังละ สากพังละโคกนี่ก็จะเป็น ไม้ต้นเดียวใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มาเฮ็ดหลุมลงให้เป็นหลุมนะครับนี่ครับภูมิปัญญาชาวบ้านของเรานะครับเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่คือการรีวิวบ้านโบราณนะครับ หลังคามุงหญ้า บ้านแอมฝากนะครับบ้านเอินฝากนะครับสับไม้ไผ่ใส่ นี่ครับ เด็กกับมวนกันครับ อ่า โดนๆครับเด็กกรุงเทพได้มาเล่นของเล่นอยู่บ้านนอกครับ อืม เลยกับคุยกันครับ ท่านมักคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าทางช่อง YouTube ก็ฝากกด Subscribe ให้น้ำเนี่ยนะครับช่องผมอาจสิบ่ได้จำกัดว่า เฉพาะเจาะจงไปทางใดนะครับคือว่ามีโอกาสที่จะได้ไทยอย่างกับสิไทยไปแบบนี้นะครับเออ จังใดก็ฝากติดตามนะครับพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้นะครับบ้านโบราณแบบนี้อ่ะ หาเบิ่งยากนะครับ นี่ครับ หาเบิ่งยาก อ่า ผู้ใด ที่อายุหลายพอสมควรก็สิเห็นแบบนี้ก็สิคิดฮอดสมัยเจ้าของสามสิบปีขึ้นหลังนะครับเอ้ย บรรยากาศมันได้ครับนี่นะครับบ้านนอกเขา ก็ประมาณนี้ครับผมรีวิวสู่ฟังเนาะครับ